โอสุเบพี่น้องชาวไมค์ครับทุกท่านด้วย วันนี้เพื่อนจะมารีวิว mod Shader ที่มีชื่อว่า อืม เดี๋ยวมันชื่อว่าอะไรวะ เออ นั่นแหละ อ่านไปตามกินไม่ออกนะ เออ แค่นี้แหละมาบอกแค่นี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นหญ้าที่มันกระฉับกระเฉงแล้วไม่กินสเปคเครื่องด้วย เล่นอย่างลื่นเลย แต่ก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ มันก็จะดีๆหน่อยอะ เออ ทำไม พวกก็เฮ้ย อื้อหือ อย่างเท่แล้วไอ้ดอกไม้ล่ะ ดอกไม้มันก็จะเป็นแบบนี้ โคตรกระโปงเลย แต่มันก็ เป็นไม่กินแรมสเปคเครื่องอะ ปล่อย เดี๋ยวปล่อยให้ ให้ ให้ออกไป นี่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  แค่นี้แหละ เราไปดูน้ำ ไม่เพิ่งดูใบไม้ก่อน ใบไม้ก็จะ เออฉันกระฉับกระเฉง ฉันชอบการขยับกระฉับกระเฉง เฮ้ย ใบไม้บอก แล้วมีแสงเงายัง แต่ เดี๋ยวผมพาไปดู แล้ว น้ำมันก็จะ เหมือนเดิมแต่ มันจะเข้มกว่าเดิมแล้วมีการขยับ ก็ เล็กน้อยนะ เดี๋ยวขอเปิดเปิด โอ้ โอ้ หมู่บ้าน เดี๋ยวพาไปดูข้าวด้วย ข้าว ข้าว อืม เนี่ย ข้าว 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 พาไปดูข้าว อืม เนี่ย อืม มันไม่มีข้าว เดี๋ยวปักท็อตดูตอนกลางคืน โชว์ว่ามันจะเป็นยังไง ไอ้นี่ปักท็อตดู ปักท็อตตอนกลางคืนมันไม่ ค่อยสวยอ่ะ อืม ผมไม่รู้ทำไม แต่มันเออ ดมผม ให้ดูทุกอย่างเลย อืม เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยแสงจ้าไม่เหมาะกับเอาไปเล่นนะช่วย รีดอนแล้วก็ปักแบบซอสรอบบ้านอ่ะมันไม่สวย ตะเกียงก็ เหมือนเดิม แล้วท็อตแล้วลงไปก็เหมือนเดิมนะสีฟ้า โอ้สีแบบเนี้ยมันสวยดิ ผมว่านะ โอ้อันนี้ก็สว่างจ้าเลย โอ้โหอันนี้ก็สวยงาม สวยงามเอฟ อืม เงี้ย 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 ไอ้ ทำไมมันเผาดอกเผา ไอ้ทำไมมันภูเขา อ่า อ่าในนี้มี อู้ อืม สกิลก็ ช้า จิ้ว จิ้ว อืมมา แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เล่นไปจัดการพวกมัน จัดการมัน มา มันพันโอ้โห บาย โอ้โห yes.